ขับรถมาจากซานฟรานซิสโกทุกคน 8 ชั่วโมง
หายากแล้วก็ที่จะสมบูรณ์แบบเนี้ยยาก
พี่โบหาตามหาอะไรอยู่
ตามหาล่าหา King of Anthurium
ออกจากวงการนี้กันดีกว่าพวกเรา <laughs> ไปแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนเฟิร์นนะคะจาก Fernnzystyle ค่ะ ตอนนี้นะทุกคนเฟิร์นอยู่ที่เนอร์เซอรี่ต้นไม้ เพราะว่าเช้าวันนี้เฟิร์นมีนัดกับรุ่นพี่ 2 คน เขาขับรถมาจากซานฟรานซิสโกทุกคน 8 ชั่วโมง เพื่อที่จะมาซื้อต้นไม้ที่นี่ คือเฟิร์น no idea มากทุกคนว่าทำไมจะต้องมาซื้อต้นไม้ที่นี่ และเขาจะมาซื้อต้นไม้อะไร แต่ว่าตอนนี้ทุกคนคือต้นไม้ข้างหลังเฟิร์นอ่ะคือเยอะมากแล้วก็เป็นเนอร์เซอรี่ที่ค่อนข้างใหญ่ เอาเป็นว่าในระหว่างที่เฟิร์นรอให้เพื่อนเฟิร์นมาเนี่ยเดี๋ยวเฟิร์นจะพาเพื่อนๆไปดู เดินดูรอบๆละกันว่าที่เนี่ยเขาขายต้นไม้ประเภทอะไรกันบ้าง เราก็รอเพื่อนตั้งนานทุกคนว่าทำไมยังไม่มาสรุปคือนางมาถึงก่อนเราจ้านางอยู่นู่นเลือกต้นไม้อยู่นู่นไปตามมาตามมา พี่บอ จับไม่หยุด เดี๋ยวเพิ่งฮัลโหลเอามาติดไมค์ให้เฟิร์นก่อนเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่โบ
จ้าจ้า
เฟิร์นมีหลายคำถามมากคำถามแรกคือมาซื้อต้นไม้อะไรมาซื้อต้นอะไร
จ้า มาซื้อต้นอะไรก็คือพี่อ่ะชอบต้นไม้แล้วก็รัก rare plant เนาะแล้วก็สะสมเนี่ยเขาเรียกว่า
คืออันนี้เป็นต้นไม้หายากเหรอ
ใช่เป็นแอนทรูเรี่ยม
แอนโทเรียม
ใช่แอนทรูเรี่ยมอันนี้เป็น Queen แอนทรูเรี่ยมนะคะ
อ๋อเป็นควีน
ใช่ซึ่งก็หายากแล้วก็ที่จะสมบูรณ์แบบเนี้ยยาก
ราคาเท่าไหร่พี่
ราคาเท่าไหร่คือถ้าตลาดทั่วๆไปอ่ะของอเมริกาเนี่ยอย่างเงี้ย300
ใบเดียวแล้วต้นอย่างเงี้ย300เลยเหรอ
นะแบบถ้าสมบูรณ์อ่ะแต่ที่เนี่ยก็คือนำเข้ามาจาก Ecuador
อ๋อแล้วที่นี่ขายเท่าไหร่ต้นนี้อย่างนี้
100อันเนี้ย100แล้ววันนี้มีโปรพิเศษด้วยเป็น Black Friday ลด 20% ทุกคนคะ80 บาท 80 เหรียญ
เฮ้ยคือถูกมาก่
ใช ก็เลยต้องมาเพราะว่าเราจะได้มาเลือกด้วยไงเนาะ
แต่ โอเค เมื่อกี้ที่พี่โบบอกว่าต้นไม้มันมาจาก Ecuador
ใช่
นี่คือสาเหตุที่พี่โบต้องมาถึงที่นี่เหรอ
ใช่เพราะว่าที่เนี่ยเป็นสาขาแรกของอเมริกาที่เขามาเปิดหมายความว่า
โอ
เขามีเป็น
้
greenhouse เขาเพิ่งเปิดเมื่อไม่กี่เดือนเนี่ยแล้วก็เป็นสาขาแรกที่มาเปิดที่นี่
อ่าฮะ
แล้วก็เขาก็ดูแลแบบว่าต้นไม้ให้เราแล้วเรียบร้อยเหมือนแบบว่าเอาลงดินเอาอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืมอืม อืม
ถึงต้องมาซื้อเพราะปกติอะที่สั่งมาจาก Ecuador น่ะมันก็จะมาแค่เป็น
เดี๋ยวพี่เราต้องสั่งต้นไม้จาก Ecuador มาเลยเหรอ
ใช่เพราะที่นี่ไม่มีไง ที่นี่ไม่มีแล้วก็
ที่อเมริกาปลูกเองไม่ได้เหรอ
คือปลูกได้แต่ว่าด้วยต้นกำเนิดเขาอ่ะต้องเป็นอยู่ที่เขตร้อนชื้น ซึ่งที่อเมริกาไม่ใช่เพราะว่า
ไม่ใช่
มันก็ไม่ใช่ไงไม่
แสดงว่าอย่างเมืองไทยก็ปลูกได้
เมืองไทยจะเยอะ
อ่าฮะ
ตลาดต้นไม้เมืองไทยอย่างเงี้ยก็จะเป็นตลาดที่ส่งออกมาที่นี่เยอะค่อนข้างเยอะก็คือเป็น
อ๋อ
ตลาดใหญ่ของโลกอีกที่หนึ่ง เป็นธุรกิจ
อ๋อนี่คือสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องมาถึงที่นี่
ใช่ที่นี่
แสดงว่าต้นไม้ที่นี่ทุกต้นถูกส่งตรงมาจาก Ecuador
ใช่แล้วเขาก็มาเลี้ยงมี seedling ที่เขาปลูกเอา seedling มาแล้วเขาก็มาปลูกที่นี่ก็คือพันธุ์พ่อพันธุ์แม่มาจากที่โน่น
โอ้โห
ใช่ไหม บางพันธุ์เนี่ยก็คือเขาผสมพันธุ์ cross line กัน ให้ออกมาเป็นแบบพันธุ์ใหม่ๆอะไรเงี้ย
อือฮึ
จ้ะ
อ๋อโอเค นี่ทุกคนเฟิร์นรู้จักต้นนี้ต้นพลูด่างจ้าเฟิร์นมีไว้ที่บ้านด้วยหนึ่งต้นแล้วตอนนี้ก็ตายไปที่เรียบร้อย <laughs> ต้นพลูด่างสวยจังเลย พี่โบนี่คือเหมือนใบชะพูบ้านเราเลยนะ
ใช่ อันนี้กำลังนิยมนะ เรียกว่า Anthurium Luxurians
อ๋อ
เป็น
texture คือใบชะพูนะ
ใช่
แต่หยาบกว่าแล้วก็ห่นากว่า
ใช ใช่ ตอนนี้กำลังนิยมแล้วก็ราคาก็
ใหญ่กว่ามือเฟิร์นอีก
แรงมากตอนเนี้ย
ราคาเท่าไหร่
ถ้าในตลาดก็300-400
หู
ใช่ ต้นเล็กๆ ขนาดต้นเล็กๆที่นี่ยังแรงเลยนะ ปกติต้นเล็กๆที่นี่30 30 40ใช่ไหมต้นเล็กๆที่นี่ก็80
อ่า
100อ่ะ
ต้นนี้นะ
yeah เพราะว่ามันเป็นพันธุ์ใหม่
อ๋อเป็นพันธุ์ใหม่คนก็เพิ่งนิยมกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นเหมือนกำมะหยี่อย่างเงี้ย ใบเขาก็จะสวยยิ่งแบบเราเลี้ยงดีๆมันก็จะเข้มๆจะสวยมากใช่
พี่โบหาตามหาอะไรอยู่
ตามหาล่าหาKing of Anthurium ไป
อ๋อมา
มา
ไปค่ะ ตามติดชีวิตพี่โบเลยค่ะ1 วัน
<laughs> ดูซิอยู่ตรงไหน
อันนี้คือเมื่อกี้คือ queen นี้เราจะมาหา king ไหนหน้าตา king มันเป็นยังไงพี่โบ
มานี่ไง this one yeah good one
อันนี้คือ
อันนี้คือ King of the Anthurium ค่ะ
king
เขาก็จะมีเป็นลายแบบเนี้ย พอโตขึ้นสูงๆอ่ะเขาก็จะใหญ่มาก
เออเฟยเห็นใน Google คือมันใหญ่มากเลยใบ
ใช่ใช่
อ๋อ
อันนี้คือต้นยังเล็กอยู่
พี่โบมีเครื่องนี้ไหม
มีสิต้องมี
มันคือเครื่องอะไรอะเครื่อง
คนรัก เครื่องพ่นไอน้ำเพราะว่าต้องควบคุม ความชื้นให้น้องไงเพราะน้องอยู่
ตายแล้ว คือบ้านพี่โบมีทั้งอีมอสโพ
มี
มีเครื่องพ่นไอน้ำ
ใช่
มี greenhouse
ใช่ ใช่
แล้วทุกอย่างทำเองหมด
ใช่
ตายแล้ว ตายแล้ว ออกจากวงการนี้กันดีกว่าพวกเรา <laughs> ไปแล้ว พี่โบเขาจริงจังมากเลยนะ
อืมใช่ นี่อยู่บ้านนะตื่นมาก็เปิดเพลงคลาสสิกให้ฟัง
ฮะ
เปิดเพลงให้ต้นไม้ใช่
ให้ต้นไม้ วายตายแล้วพี่โบ
นี่คิดดูนะว่าต้นไม้กับพี่เลือกอะไรเขาก็เลือกต้นไม้อยู่แล้วล่ะ
เขาเลือกต้นไม้ใช่ไหม <laughs> ก็คือที่บ้านก็คือมีทุกอย่างที่ต้นไม้ชอบ
ใช่ ใช่ค่ะมีเปิดน้ำอะไรให้เขาดูแลอย่างดียิ่งกว่าลูก
โอ้ยเขารักของเขานะดูสิเขา
เออคนที่เขาอินเขาดูแลแบบดีมากจริงเลยนะ
enjoy มากเลยนะ อืม
เออ
เขามีความสุขนั่นนะพี่โบน่ะ
ใช่ เขาต้องทำเองใส่ปุ๋ยทำอะไรของเขาเองอะ
ได้ไหม สรุปวันนี้เรา
คือได้ซื้อกลับบ้านไหมอะเหรอ
อืม
คือเฟิร์นอยากได้นะ จริงๆอะแต่ว่า หลังจากฟังที่พี่โบพูดแล้วว่าต้องเปิดไอ้น้ำให้เขาต้องควบคุมอุณหภูมิใช่ไหม ต้องมีอีโพ
อืม
มอสโพอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เฟิร์นว่าเลี้ยงพลูด่างแบบเดิมให้รอดก่อนดีกว่า
อืม
น่าจะง่ายกว่า
มันไม่เหมาะกับบ้านเราอะนะเราต้องพยายามทำให้มัน
มันไม่เหมาะ
สิ่งแวดล้อมให้มันเข้าคือกับเขาที่สุดแต่บ้านเรามันไม่ให้อะแล้วเราไม่มีเวลา
ใช่ถูก แล้วเราไม่ได้แบบมาใส่ใจที่จะดูแลเขาขนาดพี่โบไงเข้าใจไหม ก็คิดดูพลูด่างอ่ะเอาการแช่น้ำยังตายไอ้นี่ก็คือไม่รอดไปถึงบ้านคือตายแล้ว คือไม่ต้องซื้อดูอย่างเดียวพอ แต่สวยนะสวยทุกต้นเลย อันนี้คือ
อันนี้คือดินที่ไม่ใช่ดินก็คือใช่ก็คือต้นพวกนี้ที่ดีเขาก็ต้องโตด้วยกากมะพร้าวเพราะว่ารากจะได้ไม่เน่านี่คือดินที่ใช้ปลูกนะเขาเรียกว่า
กากมะพร้า ว อ๋อ
Arrow Mix ก็คือมีกากมะพร้าวมีโพไลท์นะ
โพไลท์คืออะไรพี่
เนี่ยโพไลท์เนี่ยก็คือเป็นเนี่ย
เป็นหินอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขาวๆเนี่ย
มันแตก
ก็คือเป็นสารอาหารให้
เป็นปุ๋ยเหรอ
เป็นดินชนิดหนึ่งที่ไม่ทำให้ รากมันเน่าอ่ะ
อ๋อ
ให้รากมันเจริญเติบโตได้ดีอ่ะ
ซึ่งพี่ก็ mix ดินเอง
ใช่พี่ mix เอง ก็แล้วก็เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าคุณภาพมันโอเค เนาะเพราะต้นไม้มันแพงใช่ไหม
ใช่
รากนี่แหละจะสำคัญที่สุด
พี่เขาไม่เลยเขาไม่เขาบอกเขาจะโชว์ $1,400 Hold on hold on.
1400
Monstera Mint Deliciosa.
Excuse me, can you sell it for me please?
What is that one?
This is Monstera Mint
Uh-huh.
Deliciosa.
How much is that?
I paid $1,400 just for one leaf. You see this little cutting? I paid $1,400 just for that little piece. And then this is new growth right here. And my sister's dog ate the new leaf.
Oh my God!
I was so <laughs> mad, but this is a new leaf now, so I'm happy.
Wow!
But yeah, I paid $1,400 for this one little node.
Where did you get it?
Crazy, huh? Because I like it.
I mean, where did you get it?
Oh, where? I bought it online on Instagram from a friend.
Online? Okay.
Yeah, from a friend on Instagram.
Okay.
That's so cute.
Yeah, Monstera Mint, but only this one leaf, $1,400.
Wow.
Crazy.
โอ้ยทุกคนคือวันนี้มันเป็นความรู้อะไรใหม่ๆของเฟิร์นมาก คือเฟิร์นไม่มีความรู้เกี่ยวกับต้นไม้เลยทุกคน เฟิร์นรู้สึกว่าวงการต้นไม้อะเข้าง่ายแต่ออกไม่ได้นะ คือถ้าเมื่อไหร่ที่เราลงทุนที่จะซื้อพวกอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะเลี้ยงดูเขาอะทุกคน มันก็เหมือนจะต้องแบบต่อยอดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย คือวันนี้คือเฟิร์นรู้สึกว่าแบบได้ความรู้ แล้วก็รู้สึกแบบเพลิดเพลินอะทุกคนมัน happy ที่ได้มาเจอแบบอะไรเขียวๆ มันดูแบบสดชื่นอะเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวเฟิร์นอะจะต้องไปช่วยพี่โบอะเลือกต้นไม้อีก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเฟิร์นขอลาเพื่อนๆไปจากตรงนี้เลยละกัน เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะทุกคน เฟิร์นฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วย วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย